เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ กับราคาเบาๆเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้มีเล่มทะเบียนนะครับ รถปี สี่สิบ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆด้วยครับ เกียร์ออโต้เข้านิ่มๆ พร้อมใช้ แอร์เย็น ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ อุปกรณ์ถอดยางอะไหล่มีให้ครบครับ คันนี้เป็นฮุนไดนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ เครื่องดีสีสันก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรวมแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเจ้าของมือเดียวด้วยครับ ภาษี หกหก ครับ ก็คือรถเจ้าของใช้งานปกตินะครับ ไม่ได้จอดทิ้งภาษีขาดนะครับ ภาษียังต่อถึงปีหน้าเลย ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ ก็ไปนัดดูรถไปทดลองขับกันได้ครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลย ตอนนี้ก็มาดูรถกันรอบๆก่อนนะครับ พิกัดดูรถอยู่พัทยาครับ บางละมุงนะครับ โดยรวมแล้วเงางามนะครับ กว้างขวางนั่งสบายครับ เปิดท้ายได้ครับ พื้นที่กว้างมากๆเลย สีสัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีขาวนะครับ ภายในสวยงามสะอาดครับ เป็นเบาะผ้าหน้าต่างไฟฟ้าครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยนะครับ รถปี สี่สิบ ราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ